กลับสู่เบรกที่ 4 ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไป
คุณผู้ชมข้างหลังผมเนี่ยนะฮะก็คือตลาดดอกไม้ที่เขาบอกว่าสดที่สุดราคาดีที่สุดแล้วก็กลิ่นหอมมากๆแต่ต้องบอกนะครับว่าคุณผู้ชมต้องเป็นคนที่แข็งแรงมากเพราะว่าคนมันจะเยอะจริงๆ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเปิดแค่วันเดียวคือวันอาทิตย์
วันเดียวเท่านั้น
ฉะนั้นก่อนจะมาเนี่ยนะครับต้องเช็คกันดีๆฉะนั้นวันนี้หากคุณผู้ชมขี้เกียจหรือว่าไม่อยากจะไปเบียดเสียดเดี๋ยววันนี้ผมและทีมจะพาไปดูครับว่าถนนซึ่งถือว่าเป็นสวรรค์
ค่ะ
ของคนที่รักดอกไม้เป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้ว
รักดอกไม้ จัดไป
จัดไป
ตลาดดอกไม้ที่ถนนโคลัมเบียนี้ถูกจัดให้เป็นถนนที่มีสีสันสวยที่สุดในลอนดอน เพราะสีของบรรดาดอกไม้ ต้นไม้นานาพันธุ์และบรรดาคนที่มาที่นี่ก็มักจะบอกว่า คุณจะได้กลิ่นหอมของบรรดาดอกไม้เหล่านี้ ก่อนที่คุณจะเดินมาถึงซะอีก แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่นี่ ควรวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเปิดแค่วันอาทิตย์ และไม่ได้เปิดทั้งวัน จะเปิดแค่8โมงเช้าถึงบ่าย2เท่านั้นซึ่งตลาดดอกไม้นี้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติ เพราะคนที่อังกฤษเองก็มักจะมาเพื่อซื้อดอกไม้ไปประดับบ้านกันเป็นประจำ เพราะที่นี่ถูกยกให้เป็นตลาดดอกไม้ที่มีดอกไม้และต้นไม้ที่ดีที่สุด และสำคัญที่สุดคือถูกที่สุดในลอนดอนครับ และถ้าคุณผู้ชมอยากหาอะไรทานในละแวกนั้นแชมป์จัดไปขอให้คุณจัดไปกับร้านนี้ครับ Crutch Chicken ร้านอาหารที่มีแต่เมนูไก่ครับ เมนูที่ต้องจัดไปมีทั้งแบบทอดในซอสหวานหรือซอสพริก ไก่ย่างเนื้อนุ่มและวาฟเฟิลคู่ไก่ทอดที่สุดลงตัว เรียบง่าย เก๋ๆและที่สำคัญเป็นกันเองมากครับ เจ้าของร้านคุณแอนโทนีมาดูแลทีมแชมป์จัดไปด้วยตัวเอง
แชมป์จัดไปขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลยใจกลางเมืองของลอนดอนถ้าทุกคนมาที่นี่ต้อง
ต้อง
มาที่นี่เลยหอนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดเลยพี่แชมป์ชื่ออะไรนะคะ
นาฬิกา
เฮ้ยพี่แชมป์
อ้าวก็ใหญ่ไง
อ๋อใหญ่
นาฬิกา
ใหญ่อย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมดังด้วย แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แชมป์
นาฬิกา
นี่เหรอนะ นี่คือพี่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ นาฬิกาที่ใหญ่สุดแล้วก็ดังที่สุด
อันนี้ คนส่วนใหญ่มักเรียกว่าอะไรคุณวิวครับ
ไม่มุกแล้วนะ หอนาฬิกาบิ๊กเบน
จริงๆเนี่ยบิ๊กเบนเนี่ยนะฮะหรือว่าเบนใหญ่เนี่ยเป็นชื่อของระฆังแต่จริงๆตรงนี้เขาเรียกว่า clock tower clock
นาฬิกาไง
ใช่ clock เนี่ยแปลว่านาฬิกาส่วน tower แปลว่าเหมือนกับเป็นหอคอยก็คือเป็นหอนาฬิกา
ค่ะ
และข้างในเนี่ยก็จะเป็นทางด้านระฆัง
ระฆัง
ก็คือทางด้านของบิ๊กเบนความน่าสนใจของ หอนาฬิกานี้เป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับ จัดไป
นี่คือสถานที่ที่มีผู้คนกว่าล้านคนรอบโลก เดินทางมาที่นี่ครับ จนบางคนบอกว่าถ้ามาที่ประเทศอังกฤษแล้วไม่มาที่บิ๊กเบนถือว่ามาไม่ถึงครับ ไม่ว่าจะภาพยนตร์ระดับโลกที่มาถ่ายที่ประเทศอังกฤษ ก็ต้องมีฉากที่มีบิ๊กเบนอยู่ด้วย หลายคนอาจจะแค่มองบิ๊กเบนเป็นหอนาฬิกา บางคนก็มองเป็นความสวยงาม บางคนอาจจะบอกว่าดี เพราะจะได้ตั้งเวลาบนนาฬิกาตัวเองได้ แต่ความจริงแล้วสำหรับคนอังกฤษบิ๊กเบนมีความหมายมากกว่าเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 บิ๊กเบนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เยอรมันหวังที่จะบุกยึดประเทศอังกฤษ และเป็นช่วงที่เสียงระฆังของบิ๊กเบนจะถูกเผยแพร่ผ่านวิทยุทั่วโลก เพราะเสียงระฆังของบิ๊กเบนนั้นจะเป็นการสื่อสารว่าประเทศอังกฤษยังไม่ถูกเยอรมันยึดครับ
โอ้โหพี่แชมป์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยจะบอกว่ามีสัตว์เยอะแยะมากมายล่ะคุณผู้ชม
ครับผม นี่เราไม่ได้อยู่สวนสัตว์นะฮะนี่คือสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดในลอนดอน
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ
เรียกว่าเซนต์เจมส์พาร์ค
อ๋อค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับในอดีตคนใหญ่คนโตเขาใช้สวนนี่ในการล่าหมูป่านะฮะ
ตรงนี้มีหมูป่าด้วย
ฉะนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก และตรงนี้เนี่ยรั้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ รั้วเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าข้างในเนี่ยมีสัตว์เพียบ มีนก มีอะไรคุณวิว
หง
มีหงส์และอย่าลองของเลยนะครับ หากคุณก้าวข้ามมานี่
โดน
ผิดนะฮะอาจจะมีสิทธิ์อดกลับประเทศไทยได้
ใช่
ฉะนั้นวันนี้เซนต์เจมส์พาร์คซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ศักดิ์สิทธิ์มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานในกรุงลอนดอนเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เก็บทุกช็อตเด็ด ทุกวิวสวย
ค่ะ
แชมป์
จัดไป
จัดไป ไป
สำหรับคนที่นี่สวนสาธารณะก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเขาล่ะครับ ไม่ว่าจะตอนเช้าที่จะออกไปออกกำลังกาย เดินผ่านไปรถไฟใต้ดิน พักกินข้าวกลางวัน หรือนั่งพักผ่อนหย่อนใจเซนต์เจมส์พาร์คถูกยกให้เป็นสวนสาธารณะที่สวยที่สุดในลอนดอน มีพื้นที่กว่า 144 ไร่ และเคยเป็นบริเวณของราชวงศ์อังกฤษ วันนี้มีผู้คนมากมายจากทั่วโลกมาถ่ายรูป บรรยากาศ ถ่ายรูปสัตว์นานาชนิด เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ และนั่งชมวิว ที่มีทัศนียภาพที่เหมือนกับป่าเล็กๆ ในใจกลางกรุงลอนดอน บางครอบครัวถึงขนาดบริจาคเก้าอี้ภายใต้ชื่อของญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อเป็นการรำลึกถึงและสนองความต้องการของบุคคลที่จากไปแล้ว ที่มีกิจวัตรประจำวันในการมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้เป็นประจำ
นี่เลยค่ะพี่แชมป์ด้านหลังพระราชวังที่โด่งดังที่สุดในลอนดอนเลยพูดได้เลยถ้าเกิดคนมาเที่ยวที่นี่ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ด้วยเป็นที่ระลึกกลับบ้าน
Buckingham Palace
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกข้างในมีกี่ร้อยห้องแล้วก็มีทางลับเขาเรียกว่ามีเกิดเหตุอะไรเนี่ยจะหนีหรือจะมีอะไรนะฮะ
ค่ะ
ห้องลับแล้วห้องลับข้างล่างนั้นมีอะไร เขาบอกว่ามีช็อกอ่ะ
หนูเหรอไม่ใช่
จัดไป
พระราชวังบักกิงแฮมหรือบักกิงแฮมพาเลสถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน แม้จะไม่สามารถเข้าไปชมได้ แต่นักท่องเที่ยวมักจะมาเยี่ยมชมภายนอกของพระราชวังนี้เป็นประจำ ที่นี่เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของราชวงศ์อังกฤษ และมักเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการเลี้ยงรับรองของรัฐ เป็นที่รับรองแขกระดับชาติ หรือแม้กระทั่งระดับโลก พระราชวังนี้พื้นที่ในอาคารกว่า 77,000 ตารางเมตร หรือประมาณสนามฟุตบอล 10 สนามล่ะครับ มีทั้งหมด 775 ห้อง หน้าต่าง 760 บาน และประตูอีก 1,514 บาน มีพนักงานอาศัยอยู่ที่นี่กว่า 800 คน และที่สำคัญพระราชวังนี้ยังมีทางลับใต้ดินที่มีทางออกไปถนนรอบๆพระราชวังอีกด้วย ซึ่งในอดีตมีเรื่องเล่าว่า ราชินีและกษัตริย์ของอังกฤษ เคยได้ลงไปสำรวจทางลับเหล่านี้ และได้ไปพบกับชายพเนจรที่อาศัยอยู่ในเส้นทางลับนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผมอยู่ที่อังกฤษนะฮะใครจะไปเชื่อครับว่าที่ประเทศไทย 2 นักเตะซุปเปอร์สตาร์ชื่อดัง ต้องพลาดท่าโดนนางเอกช่อง 3 เซอร์ไพรส์แอบถ่ายคลิป 2 นักเตะชื่อดังที่ว่าคือใคร จะโดนเซอร์ไพรส์ยังไง และนางเอกชื่อดังที่ว่าคนนั้นเป็นใคร ถ้าพร้อมแล้วจัดไปครับสองนักเตะซุปเปอร์สตาร์แห่งนักรบปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทย และเอ็มอนาวินจูจีนปีกขวา ถูกเชิญมาถ่ายงานนะครับ ซึ่งทีมงานก็บอกว่ามานั่งในห้องแต่งตัวก่อน โดยมีไส้กรอกบุชเชอร์มาเสิร์ฟให้ทานเล่นในขณะที่รอ โดยที่นักเตะทั้งสองของเราไม่รู้เลยว่าช็อตจัดไปชิมไปในห้องนี้ ถูกเก็บภาพไว้หมดกับห้องพิเศษที่ถูกสร้างขึ้น เป็นการจัดฉากซ่อนกล้องเพื่อเก็บภาพปฏิกิริยาความอร่อยความฟิน หลังจากที่ได้ชิมความกรอบอร่อยกันไปแล้ว คุณชมพู่จึงได้เฉลยเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ออกมาว่า
เมื่อกี้นี้นะคะเราได้ถ่ายคุณไว้หมดแล้วค่ะ จริงๆแล้วกล้องก็อยู่หลังกระจกทุกๆบานนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
<laughs> ก็โดนแอบถ่ายอะครับ ก็ตอนแรกนะครับ ก็คิดว่าจะถ่ายแล้วแบบหล่อๆเนาะแล้วก็เซ็ตผมอย่างดี แล้วอยู่ดีก็มาเฉลย มีพี่ชมพู่มาเฉลย ก็ช็อกเหมือนกันที่แบบอ้าว ถ่ายเรียวไปแล้วเหรออะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วสรุปโดนแอบถ่าย
ไม่รู้ตัวด้วยว่าโดนแอบถ่ายครับ ก็มารู้ตัวอีกทีก็คือเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่
ก็ไม่รู้จริงๆครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยโดนหลอกไปว่าให้ไปนั่งรออีกห้องหนึ่งเพื่อที่จะเช็คหน้าเช็คผมอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมงานก็เอาไส้กรอกเข้ามาให้ ประมาณว่าให้เราเนี่ยนั่งชิมไปก่อนเวลาถ่ายจริงจะได้แบบโอเครู้ว่าอาหารเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วผมยังคุยกับอุ้มอยู่เลยว่านานๆทีได้กินไส้กรอกที่อร่อยแบบเนี้ย
ก็ไม่รู้ตัวจริงๆครับ เพราะว่าตอนแรกก็ทีมงานก็ให้เปลี่ยนเสื้อเข้าไปปุ๊บแล้วก็ให้ไปนั่งรอ พอเราเข้าไปนั่งรอก็เหมือนแบบรอทำผมรออะไรเงี้ยเขาก็เอาไส้กรอกมาให้กินให้กินก่อน เราก็ลองกินดูเฮ้ยมันก็อร่อยไว้พี่อะไรเงี้ยคือมารู้ตัวอีกทีก็คือโดนแอบถ่ายไปแล้ว แล้วก็แบบได้มุมที่มันเป็นธรรมชาติจริง ๆอะไรเงี้ยครับ
จัดไปทั้งอึ้งและก็ฟินกับความอร่อยของไส้กรอกบุชเชอร์ อยากรู้ว่าจะอร่อยและก็ฟินแค่ไหน ต้องลองจัดไปครับ
และช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกรังจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ถึงสนาม King Power Stadium ในสไตล์ของคนอังกฤษ